สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เราก็ผ่านวันคริสต์มาสมาแล้วนะคะ ทุกคน วันคริสต์มาส ใครนึกถึงดาบพิฆาตอสูรบ้างคะ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะ วันนี้เราจะมารีวิวดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยฮันจิโร่ติดอยู่ที่เสื้อเรา อ่ะ ถอดออกมาได้แล้วเว้ยกลับหัวไอ้ ขอเรียงก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ขอเรียงก่อนนะคะ เรียงมัน อ้า โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ดังมาถึงบนบกเลยเหรอ อืม อ่า เด็กๆทุกคนห้ามติดเองนะคะ นี่ แต่หนูก็ไม่กล้าติดเหมือนกันค่ะ วิธีการติดก็ ดึงเข็มอันนี้ออกมานะคะ เรียงสวยเวอร์ทุกคน คือเราจะบอกตัวแสดงนะฮันจิโร่เนซุโกะชิโนบุนะคะ โอเค ลองดูก็ได้ค่ะ ค่ะทุกคนการรีวิวก็จบแค่นี้ บ๊ายบาย ปิดกล้องได้แล้วทีมงาน เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ปิดคลิปได้แล้วทีมงาน จะบอกว่ามันมีทีมงานที่ไหนเนี่ย เราถ่ายเองทางนั้นเราถ่ายด้วย iPad หือหืออะไรอะเราไม่มีทีมงาน เรามีแต่ iPad ฮะ คลิปที่ผ่านมาเราใช้แต่ iPad หือหือ